สวัสดีครับผม ADBANK นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 10 อันดับราคาพระเครื่องนะครับรายการที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคาพระเครื่องในปัจจุบันมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ EP ที่ 12 ครับหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับวันนี้จะมีรายการอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ออกวัดบ่อเงินปี 2490 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระสมเด็จสมาธิเพชรใหญ่หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปี 2490 เนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่น 2 หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปี 2491 เนื้อขาปิ่นโตมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่น 3 หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปี 2506 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับพระสมเด็จ 3 ชั้นตะกรุด 2 ดอกหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปี 2506 เนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับพระสมเด็จ 9 ชั้นตะกรุด 2 ดอกหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปี 2506 เนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับพระสมเด็จหลังเหรียญหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปี 2508 เนื้อผงเถา มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับพระสมเด็จหลังลายเซ็นหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปี 2509 เนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่น 4 รุ่นสุดท้ายหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปี 2509 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นจนถึงหลักพันกลางครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญหลวงปู่เทียนหลังหลวงพ่อละมูลวัดโบสถ์ปี 2516 เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ ก่อนจากกันไปนะครับต้องบอกว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีราคากลางนะครับราคาทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพอใจทั้งสองฝ่ายอาจมีข้อมูลผิดถูกยังไงกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้พระเครื่องรุ่นไหนเนื้ออะไรราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานรวบรวมข้อมูลแล้วทำการรีเสิร์ชข้อมูลมาตอบให้เพื่อนๆนะครับวันนี้ผม ADBANK ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ